กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม CoNela ในเกม อะไรนะเกม Car Parking ภาค 2 นะครับผม เห็นมีอัปเดตมาใหม่ครับผมก็เลยมาทำคลิป เห็นมี map มาใหม่ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู อุ๊ยหน้าตามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยเข้าเกมมากราฟิกสวยมากทุกคนแล้วมันลื่นมากเลยครับคือหน้าตาเปลี่ยนไปครับผมตรงเนี่ยตรงหน้าตรงนี้บนขวามันจะมีคำว่า ซื้อพรีเมียมด้วย มันคืออะไร พรีเมียมนะครับผมอุ้ยมีเป็นรายเดือนครับ เดือน 1 เดือนเนี่ยคือ210 บาท 3 เดือน500 6 เดือน930 บาทแล้วก็มีอะไรไม่รู้ในซ้ายมือเนี่ย Exclusive Body Kit โอ้มี Exclusive Body Kit ด้วยเหรอ ยังไง อ๋อ มันจะใส่แบบของเพิ่มเติมได้อะไรหรือเปล่าแบบเนี้ยอุ้ยแล้วก็มีป้ายแท็กชื่อด้วยนะครับผมมีป้ายไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเป็นกรอบป้ายนะครับ เป็นกรอบป้ายสีม่วงๆเห็นป่ะเนี่ยโอ้โหโคตรเท่แต่มันต้องซื้อนะครับผมมันต้องเป็นระดับพรีเมียมเท่านั้นนะฮะถึงจะขึ้นถึงจะมี แล้วก็ไปดูรถใหม่สักหน่อยหนึ่งนะครับรถใหม่เห็นมี 2-3 คันมั้งนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอุ้ยคันนี้รุ่นนี้คันอะไรวะเท่จัง ทำไมมันเลื่อนเร็วจังอะอ้าวไปไหนแล้วล่ะ อ๋อคันสีม่วงๆเนี่ยอ๋อของ BM เฮ้ยสวยนะเนี่ยถ้าไปแต่งเนี่ยสวยนะทำเป็นเล่นไป แต่ไปดูคันอื่นก่อนละกันคันอื่นไหน คันใหม่รถใหม่ ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยจะดูยังไงว่ามันเป็นรถใหม่วะผมไม่รู้นะนี่ อุ้ยดูมันมีรถอะไรด้วย <laughs> หน้าตา แปลกมากครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง มันเขียนว่า new นะครับผมอ่ะถ้าเราเลื่อนมาโดนตัวรถแล้วคำว่า new มันจะหาย อันนี้คือรถใหม่ครับ ว้าวไหนลองซื้อดูซิ1 ล้านบาทนะครับ ว้าวซื้อไว้ก่อน นะครับผมเพราะว่ามันซื้อได้นะมันใช้ตังค์ในเกมซื้อเฮ้ยมีอีกนี่ไงคันนี้โอ้โห โอ้รถคันนี้มันไปแต่งเป็นแนวนี้ได้เลยนะแนวอะไรนะแนวแบบพวก FBI อ่ะโคตรเหมือนโคตรได้เลยเอ้ยอันนี้เหมือนเอ้ยไม่ใช่ละเหมือนฟอร์ดปะ แต่ทำไมข้างหน้าสวยนะ ข้างหน้าแบบนี้มุมนี้ดูดีครับ แต่ พอมาดูด้านหลังตอนนั้นแหละอะไรวะนี่ ข้างหลังรู้สึกว่ามันแบบ มันเออหน่อยอ่ะผมไม่รู้สิ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับฝั่งซ้ายหมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ อ๋อมีรถกระบะมาใหม่อุ้ยใช้ตังค์ในเกมอุ้ยไม่ใช่สิใช้ตังค์ซื้อนะครับผมตังค์จริงๆนะครับตังค์จริงๆซื้อ ก็ได้การอยู่โอ้สวยนะน่าจะมาพร้อมกับ map ใหม่แน่เลยนะครับ map ใหม่สวยมากเป็น feel ทะเล เราต้องเอารถประเภทไหนดีไปถึงจะเข้าวะ เดี๋ยวก็ต้องลองดูครับเอ้ยผมมี buggy ด้วยเหรอวะ ผมว่า buggy เนี่ยแหละ buggy นี่แหละเอาไปที่สุดแล้ว โอเค อ๋อนี่คันหนึ่งมีคันหนึ่งโอ้ย ลาเฟอร์รารี่ครับ นี่มัน hypercar ต้องใช้ตังค์จริงซื้อครับ ลดราคาเลยนะประเด็นจะ จาก 575 บาทเหลือ 250 บาท ลด 60% oh my god ใครที่มีตังก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นการสนับสนุนเกม Car Parking ภาค 2 ไปเดี๋ยวเราเอา buggy เราเนี่ยไปเดี๋ยวพาไปดู map ใหม่ดีกว่า ผมอยากทัวร์ map ใหม่ไหนดูซิ เป็นไง เข้าไปเซิร์ฟออนไลน์เลยนะครับผม อันนี้กลับมา ID เดิมผมแล้วนะ โอ้นี่ไง Tropic Tropic เหรอ อ่านว่า Tropic นะครับ Tropic อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับโอ้ตอนนี้คน on 200 กว่าคนโอ้คนหายไปเยอะมากเลยเกม Car Parking เรานะฮะ เข้าเกมมาปุ๊บเอาเดี๋ยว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  ผมต้องปรับเป็นอันนี้ก่อน Aero แล้วก็ไปดูกราฟิกหน่อยสิ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถไหลรถไหลรถไหล ใส่เกมพีไปก่อนนะครับ Quality ปรับสุด Resolution ปรับสุดนะครับผมจะปรับสุดทุกอย่างมาดูกันว่าภาพจะสวยแค่ไหน โอ้โหลื่นๆนะครับ ลื่นๆและภาพสวยมาก โอ้ เอ้ย map สวย ทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งนานวะโอ้ย ไปเดี๋ยวผมจะพาลองขับไป survey ดู อันนี้คือขับขึ้นเขาเฮ้ยเราลงเขาก่อนไหม เอ้ยทำไมมันเป็นป้ายไทยอะ ป้ายภาษาไทยด้วย หรือว่า map นี้มันจะเป็น map feel ประเทศไทยหรือเปล่าวะ ดูดิ ฝนตกถนนลื่น 60 กิโลเมตร ใช้ความเร็ว เอ้ย map ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเป็นป้ายไทยหรือว่ามันเป็นแค่ป้ายวะ โอ้ย Amazing โอ้ ขับรถยังไงวะนี่ ว้าว โว้สวยสวยสวย ก็แย่ละ เดี๋ยวเล่นมุมนี้ โอ้โห สวยจริงไรจริง โอ้ feel แบบขับริมทะเล อุ้ยแล้วขึ้นเดี๋ยวผมขอไปลงไปดูทะเลหน่อยละกันไหนๆก็มาละ โอ้โหคลื่นคือแบบโอ้โหแสบตามาก <laughs> แสบตามากครับผมทุกคนอ๋อนี่แสงมันเริ่มลงแล้วอุ้ยมี feel แบบ น้ำทะเลแฉะด้วยนะครับผม มันมีเสียงน้ำแบบแฉะแฉะเสียงคลื่นมันกระทบกับฝั่งนะครับโอ้ยมีรถไข่วิ่งอยู่ข้างบน โอ้ my god ถ้าเล่นกับ bot แบบมันจะได้ feel มากเลยแบบมันจะมีรถ bot ขับเยอะๆว้าว โอ้โห โอ้ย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  ตรงนี้เป็นบ้านไม้ครับบ้านพักริมทะเล หรืออาจจะเป็นร้านค้าก็ได้ โอ้ยระวังดินถล่มด้วยป้ายตรงนั้น อ่ะขับไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหมี feel ธรรมชาติมีผีทรงผีเสื้อด้วยทุกคนสวยมากเลยอ่ะ เอามาถ่ายรูปนี่คือสวยมากเลยนะเนี่ย ดูดิ เออสวยจริงอะไรจริงเดี๋ยวผมขอดูขนาดแผนที่หน่อย อ๋อแผนที่มันจะอยู่ล่างๆนะครับ อ๋อถ้าเราเล่นแบบไฮเวย์นี่ก็คือสามารถขับมาได้เลยนะ ขับมาปั๊บถึงตรงนี้แยกลงมาตรงนี้เป็นอีก map หนึ่ง คือแทบจะเป็น GTA อยู่แล้ว car parking ทุกคนดู map ดิ map ใหญ่มากเลยนะครับทุกคนดูโอ้โหนี่คือ อนาคตก็ยังมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย เกมนี้นะครับไม่ตายง่ายนะครับเขาอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลย อ๋อคนเขาจะมาออกันอยู่ตรงนี้เหรอข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวผมจะลองขับไปดู ครับขับทัวร์เล่นๆครับ โอ้โห แบบสวยจริงอะไรจริง โอ้อันนี้ feel ปั๊มน้ำมัน feel ปั๊มน้ำมันฮะ ว้าวมีกงมีเกาะด้วย โอ้มีเกาะกลางทะเลด้วย ว้าว สวยสวย อันนี้ผมขอเลื่อนดูหน่อยขอหันดูหน่อยคนเขาจะมาออกันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีมอไซค์ด้วยว่า <laughs> เดี๋ยว มีมอไซค์ด้วยทุกคน broken door broken โอเคมันติดมอไซค์หรือเปล่าวะ โอเคเอ้ยมอไซค์ขี่ได้เปล่า โอ้โคตรเท่เลยมีมอไซค์จอดด้วยเอ้ยมันให้ feel แบบว่า Jurassic World Jurassic Park แบบมากๆเลยครับทุกคนป่าแบบเนี้ย คือใบไม้ขยับจริงนะครับผมไม่ใช่แบบว่าอันนี้นะเห็นแค่แบบไปประดับตกแต่งนะใบไม้คือแบบเหมือนของจริงเลย ขยับได้จริงนะฮะ คือเกมนี้ไม่ใช่เกมแบบว่าขี้หมูขี้หมากาไก่นะทุกคนมันเกมมันดีอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป แต่ รถที่ผมเอามาแบบคือได้ feel แบบไปล่าไดโนเสาร์มากเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราลองขับอ้อมขึ้นเขาดู โอ้โห อาจจะมีกระตุกเล็กน้อยนะเพราะว่าปรับสุดทุกอย่างครับผมคอมก็อาจจะไม่ไหวอู้ยข้างบนอู้มีน้ำตกด้วย โอ้โหดูน้ำไหล โอ้โหน้ำตกน้ำไหลอย่างแบบยังโหดอะ <laughs> น่ากลัวมาก เอ้ย เอาลงไปว่ายน้ำได้เปล่าวะอยากรู้วะ จอดจอดจอดเราพาลงไป อันนี้คือแบบ เอาสุดทุกอย่างครับผม เกมมันจะว่ายน้ำหรือเปล่าทุกคน เอาไม่ได้นะฮะไม่ได้นี่ว่าโอ้ยเอาไว้ชมอย่างเดียวนะถ้ามีระบบว่ายน้ำนี่ก็ว่าแบบGTA ชัดๆเลยนะฮะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหกลิ้งหลายตลบเลยมันเป็นไรเนี่ย อ๋อตรงนี้ตรงที่เราขับขึ้นมาตอนแรกหรือเปล่าทุกคนใช่ไหมที่เราขับ แล้วรถผมมันเป็นไรวะเนี่ยโอ้ย ไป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 เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูฝั่งซ้าย แอร์ธรรมชาติไงอะไรวะนะ ฝั่งซ้ายยังไม่ได้ไปดู ก็ feel เหมือนกันนะครับ มีบ้านอู้ มีร้านสปาด้วยหรือเปล่าตรงนั้นนะ มันจะเป็นร้านสปานะ feel ดี feel ดี feel ดีมาก เออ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 แหลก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 โอ้โห ตรงนี้แบบ มีดอกมงดอกไม้ด้วยนะครับผม มีผีเสื้อด้วย โอ้โห โคตรเอาเรื่องธรรมชาติของจริง ถ้ามีสัตว์ป่าเดินอยู่ที่ผมว่าน่าจะได้การเลยนะนี่อ๋อ มีกังหันด้วย โอ้ my god มีกังหันไฟฟ้านะครับ เออ กังหันลมนะฮะ ผลิตไฟฟ้า ว้าว โอ้โห เกม car parking อาจจะแสบตานิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมปรับแสงค่อนข้างจ้านะฮะ โอ้โห สุดจริงนะฮะ อัปเดตใหม่ครั้งนี้ โอ้แต่ตรงนี้ไปไม่ได้ละตอนนี้เขายังไม่ได้ทำต่อนะฮะ อาจจะมีต่อในอนาคตครับ คิดว่านะ รถใครวะเนี่ย โอ้โห EK ไม่ใช่ FK ขับรถไปขับรถมาไดโนเสาร์โผล่ออกมางาบไม่ว่าไงในคาเลยนะ <laughs> โอ้ my god สวยสวยมาก สวยมาก สวยมากครับผมทุกคน ว้าว โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะหาซื้อรถคันใหม่ไปลองเล่นดูแต่มันไม่มีตังค์ซื้อนะครับผม แล้วก็เลยเล่นคันที่เรามีนี่แหละไป <laughs> โอเคทุกคน ก็ยังไงถ้าใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ